สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้ มาที่บ้านของยายคุณยายอุ่นนะครับ
หมูเท้าเสวงที่จะได้ของนี่ จะปิดหู
ไม่เป็นหยังบ่เป็นหยังยายบ่เป็นหยัง
เอาพระขึ้นบ้านของคุณยายอุ่นนะครับ คุณทนายนิทัศน์ ฝากบ้าฝากบ้านไว้ที่เอ่อฝากพระไว้ที่บ้านของคุณยายอุ่นนะครับ
คนใดบ่ต้อย
บ้านก่อนมาก่อน จะเอา ค่ากระเป๋า เอาเลย
บ่ได้ อืมอืม
ค่อยๆขึ้นค่ะ
มันหนักใจ
โอ้ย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 ขึ้นยากแค่นี้เลย
เอาเบาๆขึ้นนู้นเด้อปู่เด้อขึ้นไปอยู่บ้านยายอุ่นเด้อเบาขึ้นนู้นเด้อ
เพราะมันเบาได้มันเบาได้ เออ
หายใจแห้ง
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวจะรู้นะลูก
โอ้ดูให้ยายขึ้นก่อนเนาะ
โอ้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 
ไม่เป็นไรยายขึ้นไป
มาช่วยช่วยช่วย
ขึ้นมาประคองวันนี้ก็ร้อง
เอาไว้ก่อนครับ
วางก่อนค่ะ
ยายยายจะขึ้นมาเหรอ อ่ะถือถือถือ
ยายขึ้นได้ไหม
ถือผมหน่อย
บอกก็รอดวะ เดี๋ยว
เมื่อยขนาดบอก
มันประคองเลย
เมื่อยขนาดเลยบอก
<laughs>
ตั้งไว้หันบอก
ค่อยขึ้นได้ยาย
แล้วจะเสียไว้ใส่
เอาไว้ทั้ง
ยายจะเข้าในบ้านบอก
หานพระคนเป็นหัวเบย
เออท่านพระ
เออทางบุญแล้ว
เออเอาไปตั้งสิหัน
ครับได้
รู้เท้าเสวงก็ไม่รู้อยู่
บ่
แล้วยังฮือยายเอ่ย
มองเลยใหญ่
เออ
ผมเงาะยาย
ตั้งตรงเลยดีเนาะเฮ้ย
ยายเอาไว้เดี๋ยวยายจะเอาไว้ก่อนเนาะ
ตั้งไว้ทางเครื่องนี่ล่ะเนาะ
พ่อใหญ่กับพี่ต่อยนะคะ ก็พากัน
เออ
หามองค์พระพุทธรูปขึ้นมานะคะเนาะ
เออ
อืม
เป็นนี่ก็ที่ฮับไปแม่น
เออเอาเพื่อหันไปนะฮะเอาซิเช็คไปตรงนี้นะนะ
แม่น
พากันมาไหว้พระวันศีลพระจุดถูกนะ
นะคะ
บ่
เออซิเช็คไปโดน
แล้วก็ยับออกมาพี่มึงไหว้พระก่อน ยังมาไหว้ใหญ่
เออพระจุดถูกนี่นะ อืม
เอายับมาพี่
เออซิเช็คไปโดน เออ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  พระเจ้าอยู่หัวประตูพระเลย
แล้วจัดไหม
พระเจ้าอยู่หัวประตูพระ
จัดไหม
อ้าววันนี้ก็คงพักกับกันเด้อมีเด้อโถงหัวตื่นเด้อพระนี่เอามาพักไว้ชั่วคราวกะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็มีโถงหัวตื่นได้ ขันห้ารับเอาแล้วได้ เอามา ไว้ได้คุณพระพุทธคุณพระธรรมก็ดี มีโถงหัวตื่นเด้อ
อ้าวเรียบร้อยแล้วนะคุณยาย
น้องยายก็แต่งขันห้ารับเอานะคะเนาะ
คุณยายแต่งขันห้า
อืมรับเอามาพักไว้ชั่วคราวเด้อ
รับมาพักชั่วคราวนะคะ
เพื่อเบิ่งเฮาแย่งได้มีเฮาโถงเขาตื่นเดี๋ยวเด้อของพับกับกันรักสมรักษาได้
อันนี้นะคะเนาะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ดี มื่ออื่นจังว่ายังเอามาจุดถูกยัง
ครับ
อ้าวทุกคน